ลืม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตำส้มตำให้ดูกันนะคะ เราตำมั่ว
ตำ ไม่ตำขนมจีน
ตำซั่วค่ะตำขนมจีนนะคะ
ตำขนมจีนเฉยๆค่ะ
ใส่พริกกี่เม็ด5 เม็ดเนาะ
5 เม็ด
เผ็ดเกิน น่าจะประมาณ2-3 เม็ด
ลืมถ่ายใช่ไหมคะ ลืมถ่ายตอนที่ มีเครื่องปรุงอะไรบ้าง เรามาดู
ลืมถ่าย
น้องตำ
มีน้ำปลาร้าแล้วก็มีขนมจีน
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
มะเขือเทศ
เทตำแล้วเทใส่จานค่ะไปเอาจานมาเอาจานใหญ่นะคะ
จานต้องจานใหญ่มากๆเลย
ใช่ค่ะ
นี่
เอาสากไปไว้ตรงซิงค์ค่ะ
ต้องจานแบบนี้ค่ะ
ไป
แต่เราเทคลุกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะเพราะเราโง่
เอาสากไปไว้ในไม่เอาสากก่อนพี่อีฟพี่อีฟพี่อีฟ โน่ ครั้งแรกให้ตำ รองเท้าก็ไม่ใส่
แม่ก็อย่าว่าหนูเลยดิ
ไม่ได้ว่า
หนูก็ไม่ชอบใส่รองเท้า
สกปรกไงเทเบาๆนะวางน้ำกระเด็นค่ะ
วิ ก็หนูไม่รู้จักวิธีการเทส้มตำนี่คะหนูไม่เคยตำส้มตำแหม
ก็ต้องหัดทำหมดหรือยังคะ
หนูไม่เคยเทแหมนี่คือครั้งแรก ครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรก
ค่ะหมดหรือยังคะ น้ำเทเบาๆค่อยๆเท
อุ้ยเฉียเฉีย
อีฟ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 
ก็หนูเพิ่งรู้วิธีแหม แม่ อันนี้คนเพิ่งทำแม่ก็
เอาแล้วก็เทสองมือเอาช้อนวางเอาช้อนวางที่จานค่ะเอาช้อนวางที่จานค่ะ เอาแล้วเทสองมือเลยเอาครกยกครกขึ้นแล้วเทสองมือค่ะ
มันหมดแล้วแม่
เอาหมดแล้วเหรอคะไปล้างครกค่ะ
โอ้ยแม่ดูโค้งหนูดิ
ไปล้างครกให้เรียบร้อยให้สะอาดล้างเลยค่ะ ตรงไอ้กระมังมันมีน้ำอยู่ ล้างตรงกระมังเลย
ไว้
ไม่ล้างครกให้สะอาดอย่าแช่ค่ะ ล้างให้สะอาดเลย ล้าง อันนี้ก็มี ตีนไก่นะคะ ล้างให้สะอาด
ตาพอค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะป้า
เอามาคว่ำไว้ตรงนี้ค่ะ
เว้ย
เอามาคว่ำไว้เลย
คุณก็อย่าถ่ายเห็นขาฉันสิคะ
คว่ำค่ะ
คุณชอบว่าฉันอะ
คว่ำค่ะ โอเคสากอยู่ไหนเอาสากด้วยสากล้าง
สาก
ล้างตรงกระมังค่ะ ต่อไปก็ทำหัดทำเอง
มันหายไปตั้งนานแล้วเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ทีนี้แม่ใช้มือแม่ใช้มือพอ
ยกไปเลยค่ะ ค่ะยกไป ไปกิน
อันนี้ส้มตำฝีมือเราทำเองนะ
รองเท้าก็ไม่ใส่
อุ้ยแม่
จ้า
ยังคืนนี่